สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้านะครับวันนี้ก็ มาอัปเดตกราฟปิดสัปดาห์นะครับใน วันอาทิตย์นะครับดึกๆนะครับ เวลาประมาณ สี่ทุ่มนะครับเนาะก็เป็น ช่องวิเคราะห์ที่วิเคราะห์กราฟดึกพอสมควรนะครับก็ มัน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 เป็นวันอาทิตย์นะครับกราฟ มันยังไม่เคลื่อนไหวมากผมมองว่านะกราฟจะปิดสัปดาห์ทีไรนะ ต่อให้วิเคราะห์ไปเวลานี้นะครับนะนู่นแหละประมาณตีสี่ตีห้านะเดือดนะครับเพราะว่าตลาด ตลาดฟิวเจอร์ เอส พี เอ็กซ์ อเมริกาอะไรเริ่มเปิด ตลาดทองก็เริ่มเปิดตลาดอะไรต่างๆเริ่มเปิดช่วงนั้นนะครับแล้วก็เจ็ดโมงเช้าก็จะเป็นการปิด สัปดาห์และปิดแท่งวันของ bitcoin นะครับ ก็เลยทำให้ช่วงเช้าๆเนี่ยมันจะมีความผันผวนนะครับแล้วก็อาอาจจะเช้าถึงตีสามเลยก็ได้นะครับเพราะว่า <coughs> ถ้าเกิด จะใช้เวลาในการลากหนีนะครับอย่างเช่นแท่งบางแท่งเงี้ย นะปิดสูงเท่านี้นะมีโอกาสไปต่อหรือปิดต่ำเท่านี้มีโอกาสลงต่อ นะครับถ้าจะปิดในระดับสัปดาห์นะครับก็ต้องลากกันเป็นพันๆเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเริ่มตั้งแต่ตีสามนะครับผมคิดคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ทีเนี้ยนะครับในในกราฟปิดสัปดาห์ในในวันนี้นะครับก็เอามาวิเคราะห์หน่อยแล้วกันนะครับ ย้อนหลังไป หลายๆสัปดาห์ก่อนนะครับ นะหลายๆสัปดาห์ตั้งแต่ธันวามกรากุมภามีนานะครับ นะของปีนี้นะครับ ก็ แท่งสัปดาห์เนี่ยหลังจากขึ้นไปแตะแสนบ้างสองแสนเจ็ดแสนหกบ้างเงี้ยนะครับสุดท้ายทุบมาแถวโซน เก้าหมื่น หมดนะครับ แต่โซน เก้าหมื่น เนี่ย มีหลุดบ้างเป็นบางแท่งนะครับ แต่ปิดสูงกว่า เก้าหนึ่งหกสี่หนึ่ง อันนี้ชัดเจนนะครับการปิดที่ เก้าหนึ่งหกสี่หนึ่ง เนี่ยมองเป็นภาพรวมก็คือ ยังไม่สามารถยืนได้เต็มตัวนะครับนะหรือว่ายังไม่พร้อมที่จะไปต่อ คือการปิดต่ำกว่า เก้าหนึ่งหกสี่ศูนย์ นะครับ นะเราจะเห็นว่าปิดแท่งเดียวเนี่ยกว่าจะกลับขึ้นมาได้ใช้เวลาฟอร์มตัวเยอะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตนะครับหลังจากทิ้งไส้และหนีนะครับโซนนี้ถือว่าปิดได้นะครับอันนี้เล่าถึงอดีตก่อนนะ แล้วปัจจุบันเอออดีตต่อนะครับ อีกอีกระดับหนึ่งก็คือฐานฟิโบนะครับนะที่มันลงมาปิดนะครับทุกแท่งนะครับปิดหนี เก้าสี่สามสามหก ได้หมดเลย หลังจากลงไปที่ เก้าหมื่น แปดหมื่น แปด อย่างเงี้ย ก็ปิดหนีได้ทั้งสองราคาแต่จะมีแท่งหนึ่งนะครับ นี่เดือนนี้เลย เดือนธันวาวันที่ยี่สิบสามมีแท่งเดียวที่ไปปิดหลุดนะครับ ทำให้มันเกิดความไม่ชัดเจนของราคานะก็เลยทำให้กลับมา test อีกรอบนึงแล้วปรากฏว่า test อีกรอบเนี่ย คือจริงๆมันมา test หลายรอบแล้วนะ คือหลุดเลยนะครับ test แล้วขึ้นต่อไม่ได้นะเท่ากับว่า ตั้งความหมายไว้ที่ เก้าสี่สามสามหก ก็คือการ test นะครับตอนนี้หลุดมานะครับหลุดมามีบางแท่งไหม นะครับที่มันไปปิดสูงได้ไม่มีนะถือว่าเป็นการขึ้นมา test อีกรอบหนึ่งนะในปัจจุบันนี้ นะครับนะในปัจจุบันนี้ นั่นก็คือเลเวลสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือเลเวลสามของ Fibo เนี่ย ศูนย์จุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าขึ้นไปปิดในระดับสัปดาห์ได้นะครับ มันจะเป็นมุมมองของขาขึ้นนะครับคือการเบรกของแท้นะครับอันนี้ก็จะขึ้นไปทำ new high ได้ นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้ายังอยู่ต่ำกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับยังไม่มีปัญหาอะไรหน้า sell ยังอยู่คงอยู่ นะครับนะหน้า sell ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต่อให้จะ buy long ตรงไหนรอทะลุ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ยังยังทันนะครับ นะยังทันนะครับทีนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เรายังไม่พูดเพราะมันยังไม่ทะลุถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าแท่งเนี้ยมันพยายามทำอะไรนะครับ แล้วผมย้อนหลังมาดูสิบ สิบกว่าแท่งที่ผ่านมามันพยายามทำอะไร สิบกว่าแท่งที่ผ่านมามันพยายามที่จะปิดสูงนะครับเพื่อทะลุนิวไฮแต่มันขึ้นไปข้างบนมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายก็คือไม่ไม่สามารถปิดสูงกว่าแสนเจ็ดได้นะครับและเลยกลับมาต่ำกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองพอมันมาต่ำกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน พฤติกรรมมันก็คือพยายามหนีไม่ให้หลุด เก้าหมื่น นั่นเอง แล้ววันนี้นะครับแท่งนี้มันทะลุ เก้าหมื่น ขึ้นมา มันกำลังทำอะไรนะครับนะมันพยายามออกฐานนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าฐานนี้เป็นฐาน sideway ใหญ่นะครับ sideway ใหญ่ มันเก็บของพอแล้วเหรอที่จะขึ้นนะนี่เป็นเหตุผลแรกที่เราจะมองนะก็คือหนึ่งเลยไอ้กลุ่มที่ซื้อตรงเนี้ยนะมีความเสี่ยงไหมที่จะลุ้นขึ้นไปเนี่ย และไอ้กลุ่มนี้มันขายหมดหรือยังนะและไอ้กลุ่มเนี้ย พร้อมที่จะขายต่อหรือยังเราก็ยังไม่รู้นะใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตรงนี้จะมีความเสี่ยง แนวรับแถว เจ็ดหมื่น กว่า แปดหมื่น จะมีความเสี่ยง ความเสี่ยงอะไรความเสี่ยงกำไรทิพย์นะครับมันยังอยู่ในฐาน sideway อยู่ถ้าเกิดยังไม่ออก เก้าหมื่นเจ็ดพัน จะกลายเป็นจุดสูงสุดในตรงนี้เลยนะ มันจะกลายเป็นจุดสูงสุดแถวนี้เลยนะครับนะแล้วเรามา buy ในจุดสูงสุดก็เป็นเรื่องเหมือนกันแต่ถ้า buy แล้วทะลุไปก็ถือว่าถูกทาง มันก็มีแค่นี้นะครับเราก็พยายามหาเทรดแบบ เอส แอล นะครับทีนี้พอเราดูฐานใหญ่เป็น sideway ใหญ่ฐานเล็กก็จะเป็นมุมมองย่อยมาระหว่างฐาน เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแท่งนี้ยังอยู่ที่นะหน้าวันนี้นะครับยังอยู่ที่ เก้าสี่สามสามหก นะครับถ้าดูแบบแท่งวันนะครับ ย้อนหลังกลับไปดูก่อนนะครับพฤติกรรมของแท่งวันนะในอดีตเนี่ย คือแท่งวันเนี่ย ปิดหนี เก้าหนึ่งหกสี่หนึ่ง ได้หมดเลยเหลือแค่ไส้เท่านั้น แต่ปิด เก้ สี่สามสามหก ไม่ได้สักแท่งเลย ก็ได้เป็นบางแท่งแหละแท่งนี้ แท่งนี้ นะแท่งนี้ที่เหลือนี่ไม่ได้ไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ มัน มันไม่ชัดเจนนะครับ มันไม่ชัดเจนทำให้อ่า ลบก่อนนะ ทำให้ความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นละกันนะ ถือว่ามองเป็นมุมมองของการมีความเสี่ยงหลุด เก้าหมื่น แล้วก็ ทุบแรงอย่างเงี้ย นะในอดีตให้เหตุผลอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยมันพยายามหนีเนี่ยหนีไม่เข้าฐานเนี่ยเราดูนะหลังจากที่มันปิดปิดไม่สวยอ่ะ คือปิดหลุดอ่ะปิดหลุดฐานเข้ามานี่คือการหลุดฐานนะคือหลุดหนึ่งร้อยนี่ถือว่าถือว่ายังไม่หลุดสมจริงแต่ถ้ามันหลุด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จุดห้า เนี่ยคือเขาเขาเรียกว่าหลุดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้แท่งที่ผ่านมามันหลุดเข้ามานะครับแต่แท่งแท่งพวกนี้เนี่ยก่อนที่มันจะหลุดลงแรงเนี่ยมันพยายามแสดงให้เห็นว่าเออยังไม่หลุดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เก้าสี่สามสามหกในอดีตเนี่ยเป็นราคา S ที่ เขาเรียกว่ายังไง พรีเมียมมากๆเพราะว่ากดแล้วตอนหลุดเนี่ยดิ่งอย่างนรกเลยถูกต้องไหมนะครับก็เพราะมันทำพฤติกรรมอย่างนี้ทำให้ตลาดมองมองออกเงี้ย นะครับ มองออกว่าเออมันพยายามที่จะไม่หลุดตรงนี้นี่ว่าเนี่ยถ้าตามถ้าเล่นตามฐานฟิโบนะผมก็จะวิเคราะห์อย่างนี้นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับ ตอนนี้มันกำลังทำอะไรนี่นะครับถ้าไม่นับตรงเนี้ยเราก็มาตีความหมายมันพยายามหนีตรงนี้นะครับนั่นก็คือหนึ่งเลยนะครับมันหนีผ่านละหนึ่งแท่งในแท่งดำๆตรงเนี้ยนะครับมันหนีผ่านละหนึ่งแท่งในระดับ day นะนะครับแต่การหนีของมันนะครับมันพาพวก เอส เอ็ม ไอ อาร์ เอส ไอ นะครับมันพาพวกเอ่อ Sto อาร์ เอส ไอ นะครับมาอยู่ในจุดที่ overbought ในระดับที่ ถ้าเป็นสถิติก็ เอ่อก็หายากก็ถือว่าแบบเต็ม max เต็ม max เลยอะนะอยู่ในเต็ม max เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปต่อของมันเนี่ย เก้าหมื่นเจ็ดพัน ยังถือว่ายากถ้าไม่เจอข่าวอะไรปั่นขึ้นไปก่อนนะถ้าพูดถึงแค่เรื่องเทคนิคกราฟหรือ indicator อะไรต่างๆนะถือว่ามุดออก เก้าหมื่นเจ็ดพัน ยากเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปถามหาข่าวนะครับเราอย่าไปถามหาความว่ามันอาจจะไปได้ไหมเราแค่ เอส แอล แล้วก็ sell มันไปนะครับแค่นั้นเองนะครับมันมีแค่ เอ็ม เอ็ม โยนเข้าไปเหมือนโยนหินถามถามทางในความได้เปรียบที่มันยังไปต่อยากใช่ไหมนะเราไม่มีอะไรให้คิดมากนะครับนะ ไม่มีอะไรให้คิดมากก็หนึ่งไม้นะสองไม้แล้วแต่นะครับนะทีนี้นะครับพอเราดูว่าพฤติกรรมมันพยายามหนีนะครับผมจะใช้คำว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะการที่ขึ้นมายืน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องทะลุ แปดสิบ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อหนีออกฐานให้ได้ ถ้าเกิดไม่ทะลุนะครับ แล้วกลับมาหลุด เก้าหนึ่งหกสี่หนึ่ง นะครับ ฐานที่มันจะเกิดแรง S แรง sell เนี่ย ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นหนึ่งพัน แปดหมื่นแปดพัน เก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ โซนนี้นะครับจะถือว่าเป็นการจบละนะครับในฐานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะลงไปที่นี่นะครับ แปดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นมุมมองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะอยู่ในโซนเกาะนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ อาจจะมา test ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมา test ตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นต่อ ไปขึ้นต่ออย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่อันนี้เนี่ยแล้วแต่ต้องดูหน้างาน เพราะว่ามันอาจจะไม่อยู่ในรางเสมอไปนะครับนะ มันอาจจะหลุดรางลงไปข้างล่างนะ เพราะผมมีรางใหญ่อยู่นะครับ อันนี้รางเล็กนะครับ รางเล็กที่วัดจาก เจ็ดหมื่นสามพัน ปีที่แล้วนะครับ นะ อ่า เจ็ดหมื่นสามพัน สี่หมื่นเก้าพัน นี่รางเล็กนะครับ รางเล็กมากๆนะครับ เนี่ย ดูนะ เอา parallel มาวัดนะครับ เนี่ย parallel channel นะครับ นะเอามาวัดแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันมีหลายๆมุมมองนะ คืออ่าต่อให้เรายิงที่หนึ่งแสนนะ ค่า เอส แอล ตอนนี้ก็พอๆกันนะ ความกลัวก็พอๆกันนะครับ ไม่มีอะไรให้กลัวนะ ถ้ามี เอส แอล แล้วก็ เอ็ม เอ็ม ไม่ overtrade นะครับ นะ ก็ไม่เลือกข้างนะ ส่วนส่วนตัวผมมองว่าการวิเคราะห์กราฟนะ ส่วนใหญ่ผมจะออกทาง sell มากกว่านะครับ buy ก็มีนะ แต่มัน buy ได้ไม่นานหนึ่ง เราจะ buy เอากาวทำไม จะไปลงเป็นแสนสองแสนบ้าหรือเปล่านะ future เขาให้เทรดสั้นใช่ไหมนะครับ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมองดูแหละนะว่าถ้าเรายาวเรามีเหตุผลมากพอไหมนะครับ นะหรือว่าถ้าเราเทรด short ลงไปข้างล่างเรามีเหตุผลมากพอไหมอย่างเงี้ยนะครับเราก็เอามาคุยคุยกันเล่นแหละวันนี้นะ มันไม่มีอะไรนะ คือกราฟอย่างเช่นไอห้องเทรดนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแถวแถวเก้าหมื่นไม่ใช่นะครับ อันนี้อะไรซุยนะ แถวแถวเก้าหมื่นห้านะครับในห้องเทรด นะ เนี่ยเก้าหมื่นห้านะครับพวกผมจะเทรดกันเป็นทีมนะครับ นะเก้าหมื่นห้าอันนี้วิเคราะห์ไว้หมดนะ ไม่ใช่มีแค่ห้องเทรดเป้าพวกนี้นะครับ ถึงมันอยู่ในห้องเทรดแต่ในในบทวิเคราะห์ผมก็ใส่ไปตลอดนะ ไม่มีกั๊กนะครับนะแต่ห้องเทรดเนี่ยอย่างที่บอกคือผมจะอ่า ผมจะเขาเรียกว่ายังไง skill ในการตามมีกันเยอะนะครับนะ skill ในการตามมีกันเยอะเพราะเทรดกันเป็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 นทีมนะครับนะอ่ามีถึงถึงเวลามาเออคุยกันละว่าเป้าตรงเนี้ยมันได้เปรียบเราก็เทรดกัน นะสมาชิกตรงเนี้ยนะครับ ก็สามารถสนับสนุนมาได้นะครับนะในห้อง Signal เนี่ยนะ add ไลน์พี่โบเก้าด้านล่างคลิปได้เลยนะครับนะทิ้งไลน์ไว้ละ อันนี้ก็สำหรับทีมเทรดคนที่เทรดก็บางคนเขาก็ไม่มีเวลาดูกราฟอะไรก็ส่วนใหญ่นะครับเนาะแต่ว่าจะมีผมเนี่ยแหละคอยเฝ้ากราฟนะแล้วก็คอยวิเคราะห์ให้นะครับนะ มีหลายๆ มุมมองมีทั้ง spot future นะหลาย ๆ เหรียญด้วยนะครับ ก็เอามาคุยกันนะนะ นะครับ จะเป็นปิดสั้นหรือปิดยาวมีหมดอะนะครับมีหมดนะครับเป้ามีทุกวันนะ คือไม่มีคำว่าวันไหนเนี่ย ไม่มีคำว่าตกรถนะแต่มันจะมีคำว่าเป้าที่ได้เปรียบกับเสียเปรียบนั่นแหละนะครับแต่ถ้าวันไหนเราอยู่ในวันที่เราได้เปรียบนะครับเรามีโอกาส ที พี อยู่แล้ว นะครับ นะ ก็จะเป็นประมาณนั้น นะสำหรับ BTC มุมมองเล็กๆนะไม่เล็กนะเอาไปดูมุมมองใหญ่ๆก่อนนะ มุมมองใหญ่ๆบ้างนะครับ นี่นะ มุมมองใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เป็นรางใหญ่นะครับ คือบอกแถวนี้มันค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายนะครับเพราะว่าเป็นฐานเหล็ก อันนี้มุมมองรางใหญ่นะครับนะเออมันอาจจะมาแถวนี้ก็ได้นะครับเพื่อขึ้นยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ เนาะก็จะเป็นไปได้นะ บางคนมองสามแสนสองแสนก็เป็นไปได้นะก็ต้องดูกันหน้างานกันต่อไปนะครับอันนี้รางใหญ่นะอันนี้รางเล็กเมื่อกี้รางเล็กเมื่อกี้แต่ถ้าหลุดรางเล็กก็มาเล็กต่ออีกนิดนึงเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปเดี๋ยวนี้เทรดกันเป็นรางนะครับ อ่ะเข้าไปดูในข้างในดีกว่าเดี๋ยวมาดูรางรางดูรางขึ้นและดูรางลงบ้างนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในรางลงเล็กไง เนี่ยแต่ว่าอยู่ในรางขึ้นประมาณเนี้ยนะครับทีนี้รางลงเล็กก็อยู่แถวเนี้ยเห็นไหม รางรางขึ้นมันอยู่แถวนี้ <laughs> แล้วรางใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะทีนี้มาดูรางเล็กกันรางเล็กเนี่ยนะครับนะในมุมมองของพาราเรลเนี่ย ยังอยู่ในเพดาน ยังไม่ทะลุเพดานขึ้นไปนะครับ นะถ้าทะลุก็นี่เก้าหมื่นเจ็ดพัน มันจะเปลี่ยนเทรนให้ นู่นเลยในคราวนี้เจอ new high แน่ แต่แต่ผมส่วนตัวผมผมไม่สนตรงนั้นนะครับผมสนคำว่าอ่า overbought อะไรต่างๆนะครับมันชัดเจนว่าต่อให้มันทะลุได้นะเผลอๆทะลุไปแค่ไส้ก็มีนะครับแล้วกลับเข้ารางเหมือนเดิมแบบนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าสถิติมันต่อให้ overbought บางคนก็มองว่าขึ้นได้แต่เดี๋ยวถ้ารอมันลงเราก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะเพราะมันลงหนักนะครับ นะ ทีนี้นะครับถ้ามันลงเคลียร์ overbought เนี่ย นะมันมีอยู่สองประเด็นนะนะครับในอดีตเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นนะครับขอย้อนหลังไปนิดนึงนะในภาพรวมของ day เนี่ยแหละนะครับเป็น wave สามใหญ่ อ่า wave สามใหญ่ มันอยู่ไหนเนี่ยเกิด นี่นี่แถวนี้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มันมันเป็นการจบ wave สามใหญ่แล้วมีการเด้งถึงเท่าไหร่นะที่ผมวัดให้วันนั้นนะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็พอๆกับตอนเนี้ยประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้คือการเด้งนะตอนนั้นกับเด้งนะตอนนี้คล้ายกันมากนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมันเด้งมาเสร็จเนี่ย จะวัดเออผมจะขยายให้ดูก่อนนะเนี่ย มันมีการย่อปรับตัวลงเพราะว่า Sto อยู่ประมาณเกือบร้อยนะครับ อาร์ เอส ไอ Overbought หมดเลยนะครับ เอส เอ็ม ไอ มีการเคลียร์ลงมานะครับจากประมาณโซน ห้าหมื่นเก้าพัน ถึง หกหมื่น เนี่ย ลงมาถึงประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะครับเคลียร์กันประมาณเกือบ แปดพัน กว่าจุดนะครับนะแล้วก็กลับขึ้นทำสูงจุดสูงสุดใหม่นะครับเลยมองเป็นอ่าเป็นการลงย่อลงอย่างเงี้ยแล้วยกสูงขึ้นเป็นการทำ divergence นะครับส่วน indicator ก็ต่ำลงต่ำลงนะครับสถิติต่ำลงนะครับก็กลายเป็นการยก divergence ขึ้นมานะครับเป็น bear นะ นะครับแล้วก็ลงแบบระดับนี้เลยนะครับอันนี้ลงระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคือครึ่งหนึ่งของราคา หกหมื่น นะครับก็คือ สามหมื่น นะครับ หนักมากในตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็คล้ายกันเลยนะแต่แค่มันยังไม่มี divergence ให้เห็นแค่นั้นเอง นะครับ เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยคือหนักกว่าตอนนั้นอีกนะครับอันนี้ก็เพิ่งลงจากจุดสูงสุดเว็บสาม นะครับแล้วก็เด้งนะครับเมื่อกี้มันเด้งประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้เด้งประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ละ นะก็ถือว่าเยอะมากนะครับแต่มันลงเยอะกว่าตอนนั้นนิดนึงนะก็พอได้กัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มุดออก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่ามีปัญหานะบางคนนะอาจจะ เอส แอล ไว้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน หนีหนีตายไปเลยอย่างเงี้ยถ้าตายก็ตายในไม้นั้นนะครับนะเพราะว่ามันเป็นโซนที่อ่า มันเป็นโซนที่เขาเรียกว่าไง เอสไม้สุดท้ายนะเพื่อวัดผลนะครับมันก็มีนะในมุมมองแบบนี้แต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับนะไม่ต้อง เอส แอล ขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ในมุมมองนะตรงนี้นะครับถ้ามันมันเคลียร์ในระดับหมื่นจุดแล้วกันเนาะ เก้าหมื่นสามพัน ลงมาประมาณ แปดหมื่นสามพัน ก็จะกองแถวๆนี้ อาร์ เอส ไอ มันก็จะปรับกันลงมานะครับแล้วมันอาจจะขึ้นอีกทีหนึ่งประมาณ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย เก้าหมื่นเจ็ดพัน รอบหนึ่งอย่างเงี้ย เพื่อทำใดนะครับก็เป็นไปได้แต่ในมุมมองผมไม่ทำใดก็ได้ นะครับ นะไม่ทำใดก็ไม่น่ามีปัญหานะครับหรือมันอาจจะทำเป็นในเรื่องของ hidden hidden bear หรือเปล่านะครับก็คือมีการทุบลงหนักแหละ แล้วก็กลับขึ้นแต่ขึ้นไม่ถึงนะครับ สมมุติทุบลงมา แปดหมื่น เลยอะแล้วกลับขึ้น แปดหมื่นแปดพัน แล้วลงต่อเงี้ยนะครับก็ทำเป็น hidden bear ไปส่วนสถิติเนี่ยตรงเนี้ยมันน่าจะเกิดแรงซื้อเยอะทำให้พวก อาร์ เอส ไอ ขึ้นไประดับร้อยอีกเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น hidden bear ก็ไว้กลับตัวยาวอย่างเงี้ยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง divergence อย่าไปคาดหวังอะไรมันมากเท่าไหร่ผมถือว่าผมพูดไปฉะนั้นนะครับว่ามันมีโอกาสแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าอดีตมันมีไงนะครับแต่ถ้ามันไม่ไดมันค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีไม่เคยมีไดนะ ไม่ดงไม่ไดอะไรเลย แบบแบบระดับ day เนี่ยมันก็ไหลลงไปได้นะครับนะในอดีตเนี่ย แสนกว่าไม่ดงไม่ไดนะนะ เกิดไดในสี่ชั่วโมงก็เกิดแล้วนะครับเนี่ย แค่มันยังไม่ลงนะครับ เนี่ย ไดสี่ชั่วโมง นะครับ นะแค่มันยังไม่ลงเองนะครับมันอาจจะเป็นการ test ไดก็ได้เนี่ย เดี๋ยวอาจจะลงอีกนิดนึงแล้วเด้งแรงๆอย่างเงี้ย แล้วก็ลงต่ออีกนะครับเงี้ย อันนี้ก็เป็นไดในระดับสี่ชั่วโมงก็คิดว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวหาว่าพูดแป๊บเดียวนะ โอเคเนาะ bitcoin น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นข่าวนะตอนนี้นะ XRP นะครับ XRP มีการยื่นขออนุมัติ อี ที เอฟ มีเจ้าหนึ่งนะครับได้รับการอนุมัติแล้วนะ ก็ได้เปิดขายวันที่สามสิบใช่ไหมเมษา อีกสามวันนะ นะครับก็ ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะการอนุมัติมันไม่เหมือนครั้งแรกของ bitcoin นะ ที่บูมบามกันขนาดถึงขั้นว่า อ่า อี ที เอฟ มันเพิ่งเข้าตลาดอย่างนั้นเหรอนะคือพอหลังๆจากที่ bitcoin มันอนุมัติ อี ที เอฟ ไปแล้วนะ Ethereum นะครับก็เป็นการอนุมัติรอบสองนะครับแต่ในตอนนั้น Ethereum เนี่ยอยู่จุดสูงสุดเลยนะครับประมาณ สี่พัน เกือบ สี่พัน นะครับแล้วก็ได้รับการอนุมัติ อี ที เอฟ นะครับหลังจากนั้นก็ขายยาวๆเลยจาก สี่พัน ลงมาเหลือพันกว่า <laughs> นะครับ XRP มันจะตามรอยพี่ใหญ่มันไหมนะครับผมไม่รู้นะแต่ไอ้กราฟนี้มันก็ยังอยู่ทุกวันนี้นะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆนะมันอยู่ที่ต้าน สองจุดสอง ถึง สองจุดหนึ่ง นะครับมันยังไม่ไปไหนเลยนะครับนะถ้ามันมุด สองจุดสาม ได้ก็ว่ากันถูกต้องไหมแต่ถ้ามันมุดไม่ได้แถวนี้ยังเป็นโซน sell ที่ได้เปรียบนะครับมันอาจจะทำจุด lower low ก็ได้นะครับนะเออ เราลองไป เช็ค Ethereum นี่นะครับ นี่อันนี้ Ethereum นะ Ethereum น่าจะได้รับอนุมัติ อี ที เอฟ แถวๆประมาณ นี่หรือเปล่า ไหนเอ่ย อี ที เอฟ มันเริ่มตั้งแต่ปีไหนอ่ะ ปีที่แล้วใช่ไหม เออปีที่แล้วอ่ะ เนี่ยน่าจะอยู่แถวเนี้ย อี ที เอฟ อ่ะไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แต่รู้แค่ว่า มันอนุมัติอยู่แถวแถว สี่พัน กว่า ก็น่าจะเนี่ยหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยมาถึงนี่เลยนะครับ นะ ก็สามหัวเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ XRP นะครับ จุดหลุดนะครับ ถ้าหลุดสองดอลเนี่ย ผมว่าโน่นแล้วล่ะ กลับไปที่เดิมมาแถวแถวหนึ่ง หนึ่งดอลต้นๆนะนะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะ XRP นะยังไม่ยังไม่ปักใจนะครับถ้าไม่ทะลุ สองจุดสาม นะครับ นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนเหรียญทำนะครับ มันก็ตลกดีนะ อ่า คนที่มีเหรียญทำมากที่สุดหรือเปล่านะครับ มากที่สุด สองร้อยยี่สิบ คนแรกนะ จะได้ไปกินข้าวกับทัมมี่นะครับนะ เพื่ออะไรนะ ไปกินอะไรกับทัมมี่นะครับนะ เดี๋ยวมันก็หลอกหลอกคุยเรื่องภาษีอีก <laughs> นะครับ นะ ก็ มันเด้งขึ้นมาตามตามตามโซนนะ แต่ สำหรับสายสายซิ่งละกันนะ ผมมองว่าสายซิ่งละกันนะ อชอบจะ sell อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องมี เอส แอล นะ โซนที่ sell ได้เปรียบก็ สิบหกกับ สิบห้า แค่นั้น ถ้าทะลุนี้ก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะครับนะจุดเดิมนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระดับ ระดับความ sell ก็ โอ้ สิบหกทับเจ็ดนะครับ ครึ่งหนึ่งเลยนะนะครับ ลดลงครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ x เจ็ดสิบห้าไปเท่าไหร่นั่นแหละ นะครับ นะ ลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ คูณเจ็ดสิบห้านะ โอ้บวกทั้งสามพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะถ้าถ้าเล่น x สิบห้าเอ้ย x เจ็ดสิบห้านะครับ นะลงมาเจ็ดดอลนะครับ เนาะก็เป็นการ sell เล่นๆขำๆแล้วกันนะ ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะครับ อย่าไปปักใจอะไรกับเหรียญนี้มากนะครับนะแต่ส่วนใหญ่ buy แถวเก้าดอลมันโอเคกว่านะครับ โอเคแต่แถวนี้ก็เป็นจุดรับของเหมือนกันแหละนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าแพงนะถ้าบวกกับอนาคตตัวนี้ยังไปได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ